Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Destiny Girl นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ฉันก็จะมาบอกวิธีการรีไอดีแบบง่ายๆ พร้อมกับแจกโค้ดใหม่ล่าสุด ซึ่งรวมๆแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบสอง โค้ดด้วยกันเลยนะ เรียกได้ว่ารับของกันแบบจุกๆกันไปเลยทีเดียวนะ วิธีการรีไอดีนะครับ เริ่มแรกให้เข้าไปที่โปรไฟล์ของเราก่อนนะครับ ทางด้านซ้ายมือบนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ฟันเฟืองครับ จัดการบัญชีผู้ใช้ หลายคนส่วนใหญ่จะเข้าด้วยบัญชี guest เนาะ ให้เราผูกมัดบัญชีก่อนนะครับ อัปเกรดเป็นบัญชีทางการ แล้วพวกนายก็เลือกเอานะครับว่าจะล็อกอินทาง Google หรือ Facebook ก็ได้นะครับ หลังจากที่เราผูกบัญชีเสร็จสิ้นแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ ส่วนตัวฉันผูกด้วย Facebook นะครับ มันก็จะมีคำว่าลบบัญชีขึ้นมานะฮะ เราก็กดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะกลับไปสู่หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็เข้าเกมตามปกติได้เลย อันนี้คือการรีไอดีนะครับ ส่วนโค้ดทั้ง ยี่สิบสอง โค้ดนั้นนะครับ เรามากรอกตรงที่กิจกรรมตรงนี้ครับ แล้วก็รหัสลึกลับฮะ กรอกโค้ดตามนี้ได้เลยนะครับ โค้ดแรก ดี จี บี โอ เอ็กซ์ หนึ่งแปดเจ็ด ย้ำนะครับว่าการกรอกโค้ดนั้นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ต้องเหมือนกันนะครับ โค้ดที่สอง ดี จี บี โอ เอ็กซ์ สองหกสาม โค้ดที่สาม ดี จี บี โอ เอ็กซ์ สามสองแปด โค้ดที่สี่ ดี จี บี โอ เอ็กซ์ สี่เจ็ดเจ็ด โค้ดที่ห้า ดี จี บี โอ เอ็กซ์ ห้าสองสี่ โค้ดที่หก ดี จี ที แอล เอส หนึ่งสี่สอง โค้ดที่เจ็ด ดี จี ที แอล เอส สองหกเจ็ด โค้ดที่แปด ดี จี แซด ที เอ็กซ์ ซี หนึ่งแปดแปด โค้ดที่เก้า ดี จี แซด ที เอ็กซ์ ซี สองเจ็ดสาม โค้ดที่สิบ ดี จี แซด ที เอ็กซ์ ซี สามหกสี่ โค้ดที่สิบเอ็ด ดี จี แปดแปดแปด โค้ดที่สิบสอง ดี จี สี่หนึ่งเก้า โค้ดที่สิบสาม ดี จี สี่สองหนึ่ง โค้ดที่สิบสี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ จี ไอ อาร์ แอล เอส โค้ดที่สิบห้า M O O K P I C H A N A โค้ดที่สิบหก S A L L Y โค้ดที่สิบเจ็ด S U S H I I โค้ดที่สิบแปด M O M O โค้ดที่สิบเก้า R Y N N A โค้ดที่ ยี่สิบ P A R V I N E E โค้ดที่ ยี่สิบเอ็ด M E E N F O X โค้ดที่ ยี่สิบสอง D G สี่หนึ่งสาม ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดเลยนะฮะส่วนตัวฉันได้กรอกไปทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ได้ของมาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นที่สุ่มนะครับเงินต่างๆของอัปเกรดตัวละครของเรานะครับหรือแม้กระทั่งหัวใจซึ่งหัวใจตรงเนี้ยเอาไปสุ่มกาชาได้นะครับสำหรับโค้ดทั้ง ยี่สิบสอง โค้ดนี้นะครับสามารถดูได้ที่ใต้ไลฟ์ได้เลยนะครับพวกนายจะได้ก๊อปไปวางได้อย่างสะดวกนะฉันแจกโค้ดให้พวกนายขนาดนี้แล้วก็ขอสักคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ฉันกันละกันนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามได้เร็วๆนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปละ